แกนออกมาให้กับวรเชษฐ์ทะลุช่องมาได้สวยครับอยู่ที่ทาเซอร์ปาดทาเซอร์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้เราเอาจนได้ครับ มาชัยนาทเราเอาจนได้ครับโอ้โห มา ยอดครับประตูนี้ครับแม่ที่เรารอมานานครับ โอ้โหเรารอมานานครับจังหวะ ลูกนี้ครับ นี่ครับตัดเข้ามาแล้ว เข้าฮอตตรงตะข่ายเลยครับจังหวะนี้ ลูกโยนจากด้านข้างเข้าไปครับ แล้วผู้รักษาประตูครับหลุดมือครับกิตติเนี่ยแย่ขาจิ้มเข้าไปเลยฮะโอ้โห แล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห เพียงเดชเพียงเดชตักให้ทัศสื่อพักก่อนหนึ่งจังหวะสัมผัสได้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับแล้วกิตติยิงสดลูกนี้โอ้ ลงมาใหม่นะครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ครับโอ้ย ชัยนาทยูไนเต็ดของเราได้ประตูหนีห่างครับเป็นสามประตูต่อหนึ่ง แล้วยิงลูกนี้ จังหวะนี้ครับ แพ้เข้าไป สาดน้ำทุ่มเข้าไปเลยแหละ ยังอยู่ที่วรเศรษฐ์จากทะลุช่องให้กับชุมพลตัดเข้าแล้วยิงลูกนี้ ตามซ้ำไปเรียบร้อยครับ เอาละครับเรามีจังหวะลูกนี้อ้าวแล้ว มีจังหวะอ้าวเอาโล่งๆเลยครับในจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห go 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 แล้วยิงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาละครับ ชัยนาทเราไล่ตีเสมอครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ยาวตีนอดคืนมงลูกนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ลูกที่ห้าครับ เอาครับมาอยู่ที่ ชุมพลอ้าวแล้วครับมีจังหวะลูกนี้แล้วยิงโอ้โห super save จริงๆครับมาทางด้านของ ธีรเดชครับ มาดูครับเนี่ยครับจังหวะเกมลุกของเราชุมพลลงมาใหม่ครับแล้วก็โยนเปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ครับเรียกได้ว่าตอนนี้ มือเนี่ยเข้าไปจับถ้วย แชมป์กลุ่มแชมป์โซนแล้วแหละเอาละครับมาแล้วมาดูที่ของเราจังหวะนี้ครับ <laughs> ออกกลับบ้างแล้วครับเอาแล้วครับทางด้านของชัยนาทกิติกิติกิติมีเพื่อนวิ่งทำทางออกไปออกไปให้กับทางด้านของนพพลนพพลแล้วยิงลูกนี้โอ้โห มา พี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับเป็นประธานยุทธศาสตร์ของสโมสรดากอนปทุมวัน กาญจนบุรีเนี่ยครับก็มานั่งชมที่สนามด้วยนะฮะ เอาละครับแล้วมาจุ บอลขึ้นมาเอาแล้วครับมาจังหวะนี้มีลุ้นเอาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้ย เราขึ้นนำ ห่างออกไป ชิมิสุ ไหลปีกบอลออกไปวรเศรษฐ์ แล้วชุมพล แล้วโอ้ยดอกนี้ให้กับสาธิตสีขึ้นไปกับตันทีมนะฮะโดนเก่งไหมฮะแล้วกิติกินโนนกอดปาดมาลูกนี้ทัดสื่อเข้าไป บอลครับ เกมขึ้นมาแล้วจ่ายทะลุช่องมาได้สวยครับจังหวะนี้ลากจี้เข้ามาแล้ว จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษเลยครับของชัยนาทเราแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาละครับเอาแล้วหลุดอีกแล้วครับหลุดอีกแล้วครับนพพลรออยู่ตรงกลางมีอยู่สองตัวผู้เล่นแล้วเลือกเปิดให้กับนพพลพุ่งมงลูกนี้โอ้โห แม่แล้วแล้วเปลี่ยนแกนออกมาเลยครับเอาให้กับวรเชษฐ์วรเชษฐ์ออกมาให้กับนพพลนพพลเปลี่ยนแกนได้สวยครับจังหวะนี้ฝั่งซ้ายน่ะมีเติมครับซ้ายน่ะมีเติมครับแล้วจะยิงลูกเดียวโอ้ย ผมนึกว่า น่าเสียดายครับโอ้โห ฝั่งซ้ายเราเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วนะฮะโอ้โห เนี่ยครับ ยิงลูกเนี่ย ลูกโตกลับของเราบ้างครับในจังหวะนี้เอาแล้วครับจ่ายทะลุช่องมาได้สวยครับแล้วขึ้นมา สองหนึ่ง โอ้โหแล้วส่งพลาดครับแม่เอาโล่งๆเลยครับโล่งๆเลยครับแล้วเข้า ไลน์นี้ได้ เช่นกันนะครับเอาละครับมาดูจังหวะนี้มาอยู่ที่แล้วหลอกหนึ่งจังหวะ หาจังหวะยิงลูกเดียวโอ้ยแม่ โอ้เบาไปนิดหนึ่งนี้ขึงทะแยงมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับขึ้นมาเป็นตัว วี แล้วครับเลือกส่งได้เลยครับแม่จังหวะนี้ลากจี้เข้าไปสปีดจี้เข้าไปจี้เข้าไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับแม่ยังได้อีกจังหวะหนึ่งเอาละครับมีลุ้นแล้วครับจังหวะนี้มีลุ้นแล้วครับโอ้โห